สวัสดีทุกคนนะฮะโอเคก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะฮะอันนี้สวัสดีฮะคุณเดียครับ
สวัสดีค่ะจูจูแบมค่ะ
สวัสดีค่ะ สู่ค่ะ
โอเค แค่นี้ <laughs> ก็มันลืมบอกชื่อใช่ไหม ก็วันนี้ช่องของทีมเดียวหวังก็จะ มา React MV เป็นครั้งแรกปกติเนี่ยก็จะเห็นว่าพวกเราเนี่ย เต้น cover dance อยู่แต่ด้วยช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิดเราก็เลยว่า <laughs> เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเราก็เลยแบบว่าอยากจะมาReact MV Reaction ก็เดี๋ยวเราจะทำ MV Reaction ออกมาเรื่อยๆนะช่วงนี้เพราะว่า เรายังไม่มีคลิปหรือว่างานอะไรที่จะได้ออกไปทำเนาะMV เพลงอะไรพี่แบม
เพลง Let Me Know ค่ะของ PIXY
โอเคก็อันนี้เป็นซิงเกิลที่2ของพวกนางก็ปกติก็คือ
เย้
เพลงของพวกนางเนี่ยก็จะเป็นแบบ สไตล์ที่แบบไม่เหมือนกับเคป๊อปวงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นแบบ dark dark
ใช่โอเค อ่ะ วิตื่นเต้นจัง <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองมาReact ดูว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะ
โอเค
ตื่นเต้นนะโอเค1 2 3โอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมา react กันแล้วนะบัดนี้ไปเลย
ไปตื่นเต้นอ่ะ
เออ
อุตส่าห์หลบ
เดี๋ยวนะอุตส่าห์หลบ spoil
ตื่นเต้นจริงๆนะนี่
เฮ้ย วิขึ้นยังไงอ่ะท่าแรกอ่ะ โอ้ยมีน้องหมาด้วย
อุ้ย อุ้ยสวย อุ้ย
ตัวหนู
คนนี้เมนลองใช่ปะ
ใช่ตอนพี่จู
สวยมาก
อุ้ยดอกไม้เยอะมาก
ใครหัวแดงอ๋อน้องไม้ไอ้ยขอย่าใช่ปะ
อุ้ยทำไมเหมือน
ตัวสูง
ชุดเหมือนในนี่
แซคมยอน
เออ
คนไหนคนไหนวะ
ถ้าแก
อ๋อนี่ไงเนี่ย โอ้ยชอบความ glitter อ่ะ
โอ้
อุ้ยถ้าดูซับซ้อนจัง
ค่ะ
ตัวน้องไม้เหรอเมื่อกี้อะ
อืม
ตัว อุ้ยใดๆก็คือดี
โอ้
อุ้ยขนลุก
อันนี้
สวยมาก
อ๋ออันนี้น้องฟันกระต่ายปะ
น้องก็ยาก
น้องตาย่าใช่ไหม อุ้ยท่าดูเหนื่อย
สวยมากแบบสวย
อุ้ยสวย
อะ
เออเลย
ลงเลยอ่ะ
เออโอ้ เข้าใจแล้วทำไมถึงบอก เออนางผมยาวอ่ะ
เหมือนในจีวรเลย
อุ้ยท่าแอบยาก
ใช่แอบยากมาก
โอ้
โอ้ยท่าอะไรเนี่ย โอ้ my god
ไม่
โอ้ไม่สามารถไม่สามารถจริงๆ
โอ้ เดี๋ยว
อุ้ยทำไมท่ามีความซับซ้อนเยอะจัง
เออ
โอ้
ไม่สวยอ่ะชอบอ่ะ
สวยมาก
เออ
เออ
กำลังดู MV อยู่ว่ามันสื่ออะไร signature ป่ะท่า signature
เอ
ของพวกนางก็ต้องเป็น
อมีความยกขา
อืม
อุ้ยเลิศ ใครถ่ายโน้ต
หุย
อุ้ยสวยมาก
ชอบท่าจัง
ปีกปะ เหมือนปีก
อืม
เหมือน MV ภาคต่อเลยอ่ะ
อืมอุ้ย
ใช่ไหม
สวยเลิศ
เออจบแล้วเย้
ประทับใจ
ประทับใจ
มีเอ็นเครดิต
เฮ้ย
อ๋อมีอีก
นี่คน
ปีกแบบเลิศ
โอเค
โอเคเลย
มันน่าจะต่อไปปะตะกี้ มันสื่อถึงกุหลาบสีดำอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราต้องแบบ ไปดู
เราไปดูต่อ
ต้องไปดูซ้ำอีก นิดนึงแต่เหนือสิ่งอื่นใด MV สวยขึ้นกว่าเพลงแรกมากในเรื่องของแสงสีหรือไม่แต่ฉาก setup ใช่ไหม
อืม
ต่างๆเขาดูค่ายเขาดูมีการลงทุนมากขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าเพลงเนี่ยดูจะแบบมีจังหวะที่เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าก็ยังเป็นท่าเต้นก็ยังเป็นสไตล์ของพวกนางอยู่
ใช่
อะไรอย่างนี้ แล้วทุกคนก็ดู outstanding มากมากกว่าเดิมเยอะขึ้นแบบดูสวยดูชายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอะรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ดูแล้วแบบว่า
ส่วนตัวก็ขนลุกนะเปิดตัวมาก็ขนลุกเลยแล้วก็แบบว่า
เออ ใช่
ถ้ามันดูเยอะมากขึ้นมันมีแบบ movement เยอะขึ้น ก็น่าสนใจที่จะโคบ
อืม
โอ้
อ่ะน้องสู่ว่าไงคะน้องสู่
ก็คิดว่า ถ้าแบบ อย่างนี้เลยแบบไม่รู้ว่าใครคิดท่าแต่แบบมันคือมันมีความแปลกอะตั้งแต่เพลงแรกแล้วอะแล้วแบบมันทำให้รู้สึกว่าแบบเออเป็นเอกลักษณ์อะเอกลักษณ์ของวง
เออ อ่าฮะ
อืม
นี้เออเลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็น่าคบเหมือนกันแบบมันไม่ค่อยมีใครคบอะไรอย่างนี้อืม
อืม เนาะก็แบบก็รอดูเนี่ยรอดู เขาเรียกว่าอะไรนะ
performance
performance อยู่
มา
ออก
กับ
แล้วมา
แล้ว
Passive ออกแล้วเหรอ
แล้ว
ด
อ่ะ
อ่ะดู
เดี๋ยวู โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะ
ก็คือ MV ออกเมื่อวานแต่ว่าเราอะมาเด็กวันนี้ก็คือวันที่ 21 เพราะว่าเราอยาก react พร้อมกัน เราก็เลยหลบ spoil ทุกอย่างแล้วก็มาดูวันนี้ทีเดียว
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราจะดู performance ของ วันนี้กันนะคะว่าเป็นยังไงอ่ะเริ่มเลย
มันตกใจท่าแรก
ปีนยังไงอ่ะ
เฟิร์นขึ้นอะ
เดิน โดนทีม
โอ้ยากอ่ะท่าแรกมันขึ้นยังไงก่อนอ่ะ
เออดือเด้อ
โอ้โห
อ๋อ
เออ
โอ้ยสะพานโค้งก็มาเว้ย
เลิศ
เออ
อ่า
เออ สู่กับเฟิร์นอ่ะ
เลิศ ท่านี้อีกแล้ว
อุ้ย
ได้แล้วลากขายแล้ว
โอ้โห
แหกขายแล้ว
หนูชอบคนนี้ อืม
อืม
เหนื่อยเหนื่อยแทน
รู้สึกกระดูกกระกอบแก็บ
ก็ยังคงความแบบมืออะไรอย่างเงี้ยอยู่
อืม
ความเซ็กซี่
อ่ะเต้นแยกอีกแล้วเต้นแยกเหมือนเดิม <laughs> เต้นแยกเหมือนเดิม
โอ้ย เออ
เออ
สวยหล่อ อุ้ยแรปโหดอ่ะ
อ้าวดีอาร์เป็นแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> เอาไม่ใช่ไปร้องเหรอคะ
อ้าว
อีท่าเนี้ยแหละ
โอ้ย
ยกขาข้ามด้วยนะประเด็น
เตรียมกระดูกดรอปแล้วเนี่ย
อืมรู้สึกปวดเข่าอ่ะ
สวยมากดาจอง
ใช่
อืม อ่า ติดหูนะ
แต่ตัวสูงลองเยอะขึ้นนะ
ใช่ไหมจากเดิม
ใช่ใช่
อืม
isolation เยอะมากมากเลย โอ้ย
อืมแหกแบบเออ
แหกเราก็ต้องมายกขาขึ้นอีก โอ้ย back up ท่าเยอะมาก
อ่า
อ่ะอีกแล้ว
อ่าโดนอ่ะอ่าโดนอีก
อีกแล้วครับท่าน โอ้ my god ทำไมเล่นท่ายากอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยคนลุก
เอลล่าไฮโน้ต อีกแล้ว ท่าเยอะมาก
โอเค
ก็จบสวย
โอเค รับประกันความเหนื่อยอีกแล้ว โอ้ยสำหรับเพลงนี้คือแบบเหนื่อยเหนื่อยดูท่าแล้วแบบท่าเทคนิคเยอะมาก
ต่างจากเพลงแรก
จริงๆแล้วแบบ ใช่หลังจากเพลงแรกเราก็รู้เรารู้สึกแบบโอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ไหม
แล้วก็ชื่นชมค่ะที่
เออ เนาะ
เก่งเก่งคนคิดท่าคือเก่ง
อืมคนกีตาร์คือเก่งมากก็เข้ามา
เลย
ฟังกันเยอะๆเพราะว่าเพลงดี
ใช่
แล้วก็ มีความรู้สึกว่าเพลงก็ไม่ได้ฟังยากจนเกินไป ก็อยากให้ลองเปิดใจรับน้องใหม่ วงน้องใหม่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แบบ
ก็สนับสนุน PIXY กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าวงก็แบบเพิ่งเดบิวต์อะเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มว่าใครชื่ออะไรยังไงเพิ่มเติมแล้วแบบประวัติความเป็นมาอะไรยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ยังแบบติดตามได้ไม่นานเนาะเรา
แต่
งั้นเอาเป็นงี้ไหมคลิปหน้าเรามาแนะนำเกี่ยวกับวง PIXY ดีไหม อ่า
ก็ถ้าใครอยากรับชมพวกเราเต้นก็ไปดูคลิปย้อนหลังที่เราเต้นงาน
ต่าง
แข่งอะไรได้แต่ว่า
งานมนุษย์
ๆในช่องนี้ใช่
ช่องไหน
เคยเต้นเพลงแรกของนางแล้วเพลง Wings ค่ะ
ได้รางวัลอะไรนะ
ได้
ได้รางวัล Best
Best Performance
เย
Performance
้ รูปขึ้นรูปก่อนแปะ
เป็นแปะขึ้นมา
ชุดเพลงก็เดี๋ยวเพลงต่อไปเราจะ react เพลงอะไรก็เดี๋ยวจะต้องมาติดตามเนาะ
ใช่
เรามาติดตามเพราะว่าเดี๋ยวเราบอกแล้วว่าเราอาจจะทำเรื่อยๆถ้าเรามีเวลานะเดี๋ยวเราก็จะทำ MV reaction เรื่อยๆเนาะช่วงนี้อันก็เป็นคลิปแรกของเราก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค <laughs> โอเคยังไงก็ อย่าลืมติดตามพวกเราในช่องทีมเดียหวังด้วยนะคะ support พวกเราด้วยกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย